ความเดิมตอนที่แล้ว นี่แน่ ลุงดี เอ คิว เอ บี เอ เค ผู้ทำลายล้าง เอ เค ราชาแห่งความมืด ฝนตก เท่ทำไมฝนตก ตุ้ม เกิดอะไรขึ้น เอื้อ ตุ้ม ฟอม นี่เพชรอะไรอ่ะ จบ